กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่สามนะครับของ Thailand Bank ที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวนะครับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินลาดพร้าวนะครับก็ นี่ครับ ถ้าสมมติคุณออกทางนี้คุณไปสายสีเหลือง ถ้าคุณวนมาทางนี้ไปสายสีน้ำเงิน เหลืองกับน้ำเงินนี่ครับยาวๆเลยปึ๊บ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  เราเขาเรียกว่าเดินตามรอยไปเลยดีกว่านี่ เราก็ต้องเลี้ยวตามรอยจริงๆนะ ไม่ให้หลงเลยแหละอ่า นี่นี่นะครับ นะ นะพอ พอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเราจะเจอทางแยก <laughs> นะทางนี้ดีครับแหม ไปเลี้ยวไปทางทำไมครับตันแล้วไปไม่ได้แล้ว นะครับไม่มีอะไรครับมันจะเป็นที่นั่งเฉยๆนะครับ ค่อยๆเดินนะมันทางชันนะจ๊ะ ได้ครับไปนั่งสีเหลืองต่อนะครับเมื่อกี้ขึ้นใต้ดินมาแล้ว นี่ครับแล้วก็มีบันไดเลื่อน นะครับ บันไดเลื่อนครับนะ นี่ครับอยู่ตรง แยกรัชดาลาดพร้าว นะครับ อันนี้อาคารจอดและจร ครั้งที่แล้วผมนั่งมาใช่ไหมสีเหลืองแต่ยังไม่เคยแบบมาทางเชื่อมเลยนี่จะเป็นครั้งแรกที่ได้มาทางเชื่อมนะครับ นะ ก็ไปทางนี้อะครับใช่ แล้วก็ไปที่สถานีเนอะจ่ายตังค์กันไปเพราะตอนนี้ไม่ได้นั่งฟรีแล้ว นะครับ อ่าทางเข้าครับก็ใกล้จะถึงแล้ว นี่ครับ กำลังจะถึงแล้วนะครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเพราะเรามาจากสายสีน้ำเงินเลยที่เป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน นะครับรถไฟฟ้าใต้ดินลาดพร้าวก็มาอ่าสีเหลืองนะครับผมอันนี้รถไฟฟ้าลาดพร้าวเหมือนกันนะเป็นสายสีเหลือง นี่ครับ นี่ครับลาดพร้าวนี่ ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ ต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวหัวไปโดน แท่นโดนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เจ็บฟรีเลยนะครับไม่เอา นี่ครับทางเข้าครับจะถึงแล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็มีลิฟต์นะครับ ไปด้วยครับไปด้วย
ชั้นสองค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Second floor. ประตูลิฟต์กำลังปิดค่ะ The elevator door closing.
อ๋อ อ๋อ ครับ เรากำลังขึ้นลิฟต์นะครับตอนนี้ นะครับส่วนลูกค้าสำคัญของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ
ชั้นหนึ่งค่ะ First floor.
ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ The elevator is going up.
นะครับ โอเคลงมาแล้วครับทีนี้ขึ้นนะครับเมื่อกี้ลงมานะ
ประตูลิฟต์กำลังปิดค่ะ The elevator door closing.
ครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับลิฟต์กำลังขึ้น นะเมื่อกี้ลิฟต์ลง
ชั้นสองค่ะ
อ่าสองแล้ว
Second floor.
โอเค
ประตูลิฟต์กำลังเปิดค่ะ
เปิดเรียบร้อยครับอ่ามา
The elevator door open.
ทีนี้เราก็มา อ่า สายสีเหลืองก็ขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ ขึ้นไปอีกเนาะอ่ะขึ้นไปอีก นี่ครับไปบันไดเลื่อน โอ้โหนี่ นี่หลุดมาตรงนี้นี่ประมาณห้านาทีแล้วนะครับ โอ้โหยังไม่เจอคน เจ้าหน้าที่อีกเหรอครับเนี่ย ไกลอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเราต้องทำให้ดูแหละว่ามันไปยังไงมายังไงอ่า นี่ครับถึงแล้วครับสถานีแล้วเดี๋ยวเตรียมไปจ่ายตังค์กันได้โอเคแล้ว ปิดเบรกนะครับนะปิดเบรก โอเคปิดเบรกครับ